ตอนนี้เราอยู่ไหน
เดินถ่ายเลยเดินถ่ายแล้วพูดได้เลย จะอยู่ไหนล่ะเพราะว่านี่เราคือสตู
สตูล จะบอกว่ามันจะมีงานไฟล้านดวงวันที่เก้า
พร้อมกับงานกาชาด
ใช่วันที่เก้าวันที่สิบนี้ สิบเมษา แต่วันนี้งานกาชาดมันยังไม่หมดยังไม่มี แต่ถ้ามีเดี๋ยวเราจะลงมาถ่ายอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เขากำลังทดสอบระบบอยู่ สวยมาก บรรยากาศแบบดีมาก ตอนนี้คือเขากำลังทดสอบระบบนะวันจริงอ่ะวันที่เก้าวันที่สิบ รู้สึกว่าจะมีบอลลูนด้วย แล้วก็ส่วนตรงนั้นก็ก็จะเตรียมงานกาชาดนั่นเอง หลานๆกำลังสนุกเลย พี่สาว <laughs> ก็เลย พามาดู ก่อนวันงาน เป็นไง ฮะ เป็นไง
ได้ ถ่ายรูปไฟสวยๆไปลง TikTok ด้วย
ใช่
ดูดิมีไฟดุกดิกดุกดิกดุกดิกอย่างนี้นะ
ใช่มัน
แต่เขายังทำไม่เสร็จบ้างเหมือนยังปูเพิ่มอยู่เลยบางหนู
ใช่ตอนนี้เขากำลังเซตงาน งานจริงก็คือวันที่เก้า วันที่สิบ นี้
หรือถ้าใครดูคลิปนี้หลังจากที่มันผ่านไปแล้วอ่ะเอาจริงๆน่าจะมีทุกปีแหละ
ใช่ไม่ปีนี้ปีแรกปีแรกที่เขาที่สตูลจัด
แต่ปีนี้มันเป็นปีแรกที่ว่า จัดไฟแต่ แต่หวังว่ามันจะมีไปทุกๆปีกับงานกาชาดสตูลที่มีแสดงไฟแบบนี้
ใช่ ใช่ ปกติมันมันไม่เคยมีการจัดมาก่อน
ใช่ใช่แต่จริงๆที่สตูลก็มีอีกหลายเทศกาลนะ
บุยเอ่อส่วนใหญ่ก็จะมีอาหารของดีเมืองสตูลอาหารจานเด็ด
แบบ อ่า อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ลองลองเช็คได้ว่ามีช่วงไหนบ้างอะไรเงี้ยมาเที่ยวกันได้
งานว่าวก็เมื่อก่อนหน้านี้จะมีงานว่าวแต่มันผ่านมาแล้วเมื่อเมื่อเดือนที่แล้ว
อ่า อ่า
งานว่าวนานาชาติ
เผื่อพูดเผื่อไว้เผื่อแบบบางคนมาหลังหลังคลิปนี้ก็อาจจะแบบอ้าวผ่านไปแล้วจะเที่ยวอะไรอะไรเงี้ย
ใช่ แต่ว่าเดี๋ยว
ก็มีเทศกาลอีกหลายเทศกาล
แต่นี่จะจะตัดให้เร็วที่สุดเลย <laughs> เหมือนเขากำลังทดสอบระบบ
<laughs> ใช่แต่ถึงมาไม่ได้ช่วงเทศกาลอ่ะสตูลก็มีที่เที่ยวอีกเยอะแบบ
ใช
หลายที่มาก
่ อืม
<laughs> ต้องทำหน้าจริงจังนะ
ใช่
เดี๋ยวไปถ่ายคลิปไฟเพิ่มก่อนยังไม่ได้รูปเดียวเลยเนี่ย
เออ สำหรับ อี พี นี้ก็ จบ เพียงเท่านี้ก็สำหรับสตูล
ใช่คือมา present ให้รู้เฉยๆว่ามีงานไฟแบบนี้สวยด้วย
สั้นๆใช่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ